นายอนุชา บูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตอบคำถามสื่อมวลชนกรณีพรกเงินกู้สองฉบับจำนวนหนึ่งล้านล้านบาทกับห้าแสนล้านบาทยังมีเพียงพอสำหรับการดูแลและแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า หรือไม่ว่านายกรัฐมนตรีให้คำมั่นว่าการใช้จ่ายเงินกู้จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อการดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบเช่นการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาและการขยายมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างนายจ้างแรงงานในระบบประกันสังคมตามประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเข้มซึ่งขยายจาก สิบสาม จังหวัดเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดและเมื่อรวมการเยียวยาทั้งสองส่วนนี้ใช้เงินกู้ไปประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านบาทโดยยังเหลืออีก สี่แสน กว่าล้านบาทยืนยันจะใช้สำหรับการดูแลประชาชนให้ดีที่สุด
ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้คำมั่นสัญญาใช้จ่ายเงินกู้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเงินกู้รอบล่าสุดก็คือ ห้าแสนล้านบาทนี้ก็จะอนุมัติเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ส่วนจำเป็นจะต้องกู้เงินเพิ่มอีกหรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงความจำเป็นที่ต้องใช้งบประมาณในการดูแลประชาชนยืนยันจะพิจารณาอย่างรอบคอบคำนึงถึงเสถียรภาพการเงินการคลังของประเทศเป็นหลัก ผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ